สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเรามาอยู่กันที่งาน春节นะคะ วันตรุษจีนของมหาลัยบ้านสมเด็จเจ้าพระยานะคะ ที่ร่วมมือกับขงจื้อแล้วก็ทางสาขาภาษาจีนของเราด้วย เดี๋ยววันนี้นะคะไอจะพาไปชมงานนะคะว่าวันนี้เนี่ยในงานมีอะไรที่น่าสนใจบ้าง แล้วก็จะคึกคืนขนาดไหนเดี๋ยวเราไปติดตามชมกันค่ะ เอาละค่ะตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับตัวแทนของการแสดงนะคะ วันนี้เราอยู่กับคนเชิดสิงโตในงานเลย วันนี้อยากจะสอบถามความรู้สึกรุ่นน้องของเราว่าฝึกฝนมาเป็นยังไง แล้วก็ในความรู้สึกของการแสดงเนี่ยรู้สึกยังไงบ้างค่ะ
เอาตรงๆเลย เหนื่อย เวลาน้อยถึงแม้ว่าเวลามันจะน้อยเนี่ยแต่ว่าเราก็แบบทุ่มซ้อมตลอดถ้าแบบว่าอยากให้โชว์มันออกมาดีถึงแม้ว่าเรามันเป็นสิ่งที่เราไม่เคยทำนี่เป็นครั้งแรกที่ทำแต่ว่าเราก็พยายาม ทำให้มันออกมาดีมาก
แต่อยากจะบอกว่าน้องๆเนี่ยทำกันดีมากๆ แล้วก็รู้เลยว่าทุ่มเทกับงานนี้มากๆเลยค่ะ แล้วก็เดี๋ยวเราเนี่ยจะไปชมบรรยากาศภายในงานอีกว่ามีอะไรน่าสนใจนะคะ อย่าไปติดตามชมกันค่ะค่ะ แล้วตอนนี้นะคะเราอยู่กับการแสดงอีกชุดหนึ่งของเรานะคะ ซึ่งบอกเลยว่าอลังการงานสร้างสุดๆเลย อันนี้ก็มาจากการแสดงของน้องๆสาขาภาษาจีนของเรานั่นเองอยากบอกว่ามีความสามารถสุดๆเลย ซึ่งตอนนี้เนี่ยน้องๆก็อยู่ตรงนี้แล้ว น้องๆแสดงงิ้วกันเรื่องอะไรคะ
เหม่งหลีพุงชมสวน
อ๋อเหม่งหลี่ปุน
ชมสวน
ชมสวนโอ้อยากจะบอกว่าสวยสุดๆเลย ใครผ่านไปผ่านมาก็ประทับใจนะคะ อยากสอบถามความรู้สึกนิดนึงว่าน้องๆเนี่ยรู้สึกยังไงบ้าง
ตอนแรกก็รู้สึกแบบตื่นเต้นแล้วก็แบบว่าดีใจมากๆที่จะได้แสดงให้กับทุกคนในสาขาภาษาจีนแล้วก็ให้กับอาจารย์แล้วก็ให้คนได้เห็นค่ะว่าแบบว่า วัฒนธรรมจีนหรือว่าประวัติศาสตร์จีนมันเป็นยังไงด้วยค่ะ
อยากจะบอกขอบคุณน้อง มากเลยที่มาสร้างสีสันให้กับในงานตรุษจีนหรือว่า春节ในครั้งนี้นะคะ ก็อยากขอบคุณน้องๆมากเลยนะคะ วันนี้เหนื่อยมากเลยขอบคุณนะคะ ค่ะและกิจกรรมในงานวันนี้นะคะ ก็มี paint หน้าด้วยแบบสาวจีนสวยๆด้วยนะคะ กับคนจีนเหล่าซือคนจีนโดยเฉพาะเลยนี่ตั้งใจกัน paint มากๆ อยากบอกว่า paint สวยกันมากๆเลย เดี๋ยวจะให้เหล่าซือเนี่ยช่วย paint นะคะ แล้วเดี๋ยวมาดูกันว่าจะเป็นยังไง ค่ะตอนนี้นะคะเราก็จะมาโชว์เจียงหรือว่าจับรางวัลกันนะคะ เดี๋ยวเรามาลองดูว่าเราจะได้อะไร รางวัลใหญ่รางวัลใหญ่รางวัลใหญ่ ทาดาอุ้ยทำไมมันเป็นสีแดง
สีแดงก็คือพิเศษ
เดียก มาดูกันว่าเราจะได้อะไร เจอเกอร์นี่นะคะเราก็ได้เป็นรางวัลที่2นะคะ เป็นน้องชงเมาหรือว่าเป็นหมีแพนด้านั่นเองไว้ติดตรงนี้ สมมติตรงนี้ก็จะเป็นซุ้มนะคะ ที่เอาไว้จับฉลากแล้วก็ได้รับของรางวัลแบบนี้นะคะเอาละค่ะตอนนี้นะคะเราอยู่ในอะไรนะคะคุณดีม
年画塔印卡。
เหนียนขวาถายยินนะคะ ก็คือการปั๊มลงไปบนกระดาษนะคะ ซึ่งจะมีแม่พิมพ์แบบนี้ อันนี้ก็เป็นอีกซุ้มของเรานะคะ
Wow.
ที่จัดกันในงานนี้นะคะเราจะมาลองทำกันอันนึงนะ
แถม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 
เลย เอาละค่ะวันนี้นะคะ งานก็จบเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับวันนี้นะคะ ทุกคนเป็นยังไงบ้างสนุกกับคลิปวิดีโอไหมแล้วก็อยากให้ทุกคนเนี่ย feedback นะคะ กับคลิปวิดีโอของเราด้วย ยังไงฝากติดตามนะคะ ช่องของสาขาภาษาจีนของเราไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย